เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้าเล่มสี่บทที่สามสิบสามตอนที่หนึ่งโดยแก่นแท้แล้วชีวิตและความตายก็เป็นแค่กระบวนการแลกเปลี่ยนทางพลังงานเท่านั้น นีน การที่พระองค์ช่วยสรุปใจความสำคัญจากการสนทนาครั้งก่อนของเราที่มีรายละเอียดมากมายในเรื่องที่เกี่ยวกับประสบการณ์หลังความตายทำให้ผมได้เห็นอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆว่ากุญแจสำคัญ ผมหมายถึงปัจจัยที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งของกระบวนการในการตื่นขึ้นก็คือการเข้าใจว่าชีวิตนั้นจะดำรงอยู่ต่อไปเสมออย่างไม่มีวันและไม่มีวันไม่มีทางจบสิ้นลงไปตลอดกาล เพราะเมื่อเราเข้าใจถึงเรื่องนี้และใช้ชีวิตไปตามนั้น ทุกสิ่งก็จะเปลี่ยนไป หนังสืออยู่บ้านกับพระเจ้าฉบับสมบูรณ์มีเนื้อหาอันน่าทึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงความเข้าใจทั้งหมดในเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตและสามารถนำการปลอบโยนอันน่ามหัศจรรย์มาสู่บุคคลหรือสมาชิกในครอบครัวใดก็ตามที่กำลังประสบกับเหตุการณ์เสียชีวิตของคนในครอบครัว ดังนั้นหวังว่าทุกท่านคงได้อ่านมันในขณะที่ข้อความที่เกี่ยวกับชีวิตที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้ได้ถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมจึงไม่แน่ใจว่าแก่นแท้สำคัญของความหมายที่แท้จริงของชีวิตได้ถูกเน้นย้ำไปแล้วหรือยัง เพราะนี่เป็นมากกว่าแค่เรื่องทั่วๆไป แต่เป็นข้อเท็จจริงเชิงอภิปรัชญาที่น่าสนใจยิ่ง เป็นความเข้าใจขั้นพื้นฐานที่สำคัญยิ่งที่ทุกคนควรเข้าใจเลยก็ว่าได้ ต่อไปเป็นความคิดเห็นของแอดมินนะคะ ควรเป็นหนึ่งในหลักสูตรสำคัญที่ทุกคนควรต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจตั้งแต่เด็กจากแอดมินผู้แปลนะคะ พระเจ้าถูกแล้ว ทุกสิ่งที่เธอมองเห็นอยู่รอบตัวก็เป็นเพียงแค่พลังงานที่แสดงตัวออกมาให้เห็นในรูปแบบที่หลากหลายด้วยวิธีที่แตกต่างกันเท่านั้นเองพลังงานทั้งไม่สามารถถูกสร้างหรือถูกทำลายได้ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นยังไง มันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ในตอนนี้และเป็นแบบนั้นตลอดไป สิ่งที่เธอเรียกมันว่าชีวิตและความตาย จริงๆแล้วก็คือการที่แก่นแท้ที่เป็นรากฐานของทุกสิ่ง หมายถึงวิญญาณ ที่สำแดงตัวหรือปรากฏรูปขึ้นมาเป็นเธอในตอนนี้ เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเองต่อไปเป็นความคิดเห็นจากผู้แปลนะคะ วิญญาณก็คือพลังงานบริสุทธิ์ที่แยกตัวเอง หรือถือกำเนิดขึ้นมาจากพระเจ้า หากยังไม่ลืมกันนะ จากผู้แปลค่ะ มาถึงตอนนี้การเคลื่อนไหวของชีวิตที่เธอเรียกมันว่าการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าที่เกิดจากการกระทำกรรมอะไรสักอย่าง เช่นการเกิดถึงการตาย ก็เป็นเพียงแค่กระบวนการแลกเปลี่ยนทางพลังงานเท่านั้น ความแตกต่างระหว่างมิติที่เธออาศัยอยู่ ซึ่งเป็นมิติทางกายภาพกับมิติอื่นนั้นก็คือ ในมิติของเธอการแลกเปลี่ยนทางพลังงานในบางครั้งก็เป็นกระบวนการที่รุนแรง ในขณะที่ในมิติอื่น มันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเลย ไม่เคยเลย บทที่ สามสิบสาม ตอนที่สอง จักรวาลคู่ขนาน นีน นั่นก็เป็นอีกครั้ง พระองค์กล่าวถึงมิติอื่น และสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง ที่น่าจะกำลังให้การช่วยเหลือพวกเราอยู่ในขณะนี้บ่อยครั้งมากๆในการสนทนานี้ พระเจ้าไม่ใช่น่าจะกำลังช่วยอยู่หรอกนะ แต่กำลังช่วยอยู่ในขณะนี้จริงๆ นีน โอเคครับ พวกเขากำลังช่วยเราอยู่ในขณะนี้ แล้วพวกเขากำลังช่วยเราด้วยวิธีใดครับ สมมุติว่าพวกเขาเหล่านั้นมีอยู่จริงน่ะ พระเจ้า การมีอยู่ของพวกเขาคือข้อเท็จจริง มันไม่ใช่เรื่องสมมุติหรอก นีน หากสวสดังกล่าวมีอยู่จริงตามที่พระองค์ว่า แล้วพวกเขามาจากไหนกันครับ แล้วมิติอื่นที่พระองค์เอาแต่พูดถึงอยู่บ่อยๆนี่จริงๆแล้วมันหมายความว่ายังไงกันแน่ พระเจ้า มีชุมชนของสิ่งมีชีวิตที่มีวิถีชีวิตที่ต่างไปจากพวกเธออย่างสิ้นเชิง อยู่ในจักรวาลที่ถือได้ว่าต่างไปจักรวาลของเธออย่างสิ้นเชิง นีน ผมขอคำตอบแบบชัดๆเลยนะครับ นี่พระองค์กำลังพูดถึงโลกความจริงที่ต่างไป หรือที่เรียกกันว่าจักรวาลคู่ขนานอยู่หรือเปล่าครับ พระเจ้าบางคนในโลก หมายถึงความจริงของเธอใช้คำนั้นในการอธิบายถึงสิ่งที่ฉันกล่าวถึง ใช่แล้ว นีน เจ้าจักรวาลคู่ขนานที่ว่านี่คือภาพสะท้อนในกระจกของพวกเราเองที่แค่กลับด้านกันใช่หรือเปล่าครับ พระเจ้าไม่ใช่หรอก คำว่าคู่ขนานมิได้หมายความว่าเหมือนกันทุกประการ แต่มันหมายถึงขนานกัน เป็นความคิดเห็นของทางผู้แปลนะคะ ให้นึกถึงรางรถไฟครับ จากผู้แปลค่ะ สิ่งที่เธอให้นิยามว่าจักรวาลคู่ขนานนั้น ดำรงอยู่เคียงข้างกับจักรวาลที่เธอรู้จัก กระนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนกัน ไม่มีทางที่จะเหมือนกัน ไม่แม้แต่จะใกล้เคียงกันเลยสักนิด นี่คือเหตุผลที่ทำให้มันถูกเรียกในที่นี้ว่ามิติอื่น นีน มิติแห่งเมตาฟิสิกส์ พระเจ้า เป็นมิติที่เราได้ลงลึกในรายละเอียดไปแล้วก่อนหน้านี้ว่า สิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่ในมิติดังกล่าวจะปรากฏตัวแบบมีร่างกายหรือไร้ร่างกายก็ขึ้นอยู่กับ บทที่ สามสิบสาม ตอนที่ สาม แค่ได้ให้ความช่วยเหลือออกไป นั่นคือทั้งหมดที่สวสต้องการ นีน ผมรู้ครับ ขึ้นอยู่กับว่าสภาวะไหนที่รับใช้ต่อเป้าประสงค์ของพวกเขาได้ดีที่สุด เป้าประสงค์ที่พระองค์เคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วว่า เพื่อให้ความช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึกทั้งมวลในมิติทางกายภาพ ให้เข้าใจถึงแสดงออกและมีประสบการณ์ถึงตัวตนที่แท้จริงของตนเองได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แต่ผมสงสัยว่าทำไมสวสถึงได้เลือกที่จะมายังโลกล่ะครับ ดาวเคราะห์โลกที่อาศัยอยู่ด้วยเผ่าพันธุ์ที่ยังเยาว์วัยนัก และเห็นได้ชัดว่าไม่สามารถเรียนรู้หรือไม่เต็มใจที่จะยอมรับการชี้แนะคำสอนถึงหลักการขั้นพื้นฐานอันเรียบง่าย ในการสร้างสรรค์วิถีชีวิตที่ดีและวิเศษกว่า แม้เวลาจะผ่านไปนับพันปีแล้วก็ตาม ทำไมสวสถึงไม่เลือกไปช่วยเหลือเผ่าพันธุ์อื่นที่อยู่ที่อื่นในจักรวาลให้ตื่นขึ้นแทนล่ะครับ ทำไมพวกเขาถึงไม่เลือกไปยังดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตที่ก้าวหน้ากว่า และอาจอยู่ห่างจากความเข้าใจที่ต้องใช้เพื่อปลุกตนเองให้ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์เพียงแค่ไม่กี่ก้าว พระเจ้า พวกเขาบางส่วนไปช่วยนะ เผ่าพันธุ์อื่นที่เธอว่าน่ะ โลกของเธอไม่ใช่สถานที่เพียงแห่งเดียวที่เหล่าสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงจากอีกมิติหนึ่งเคยไปเยือนหรอกนะ นีน ดีครับ อย่างน้อยพวกเขาก็จะได้ไม่ต้องมาพบเจอกับความล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง เพราะหนึ่งในเผ่าพันธุ์ที่อ่อนเยาว์ที่สุดในจักรวาลอย่างพวกเรา พระเจ้า ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความล้มเหลวในประสบการณ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูง ความพยายามใดๆในการให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าในรูปแบบใดๆก็ตาม ต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จ หรือการบรรลุถึงเป้าหมายแล้วสำหรับพวกเขา แค่ให้ได้การช่วยเหลือออกไป นั่นคือทั้งหมดที่สวสต้องการ มันเป็นการแสดงออกถึงตัวตนที่ดีที่สุดและสูงส่งที่สุด ที่สิ่งมีชีวิตที่มีระดับจิตสำนึกอยู่ในขั้นนี้ หมายถึงสวสนั้นปรารถนา ซึ่งไม่จำเป็นที่ผลลัพธ์ของการแสดงออกนั้นจะต้องอยู่ในรูปแบบเฉพาะ เพื่อให้ประสบการณ์ของการแสดงออกนั้นต้องบรรลุผลอันสมบูรณ์แบบ มีเหตุผลอันสมควรในการทำอย่างนั้น หรือต้องได้รับการสรรเสริญ ต่อไปจากผู้แปลนะคะ ถูกยกย่องว่าทำดีหรือเป็นคนดี ว่าง่ายๆ สวส แค่ได้ช่วยเหลือออกไปก็พอแล้ว พวกเขาไม่ได้ปรารถนาอะไรอื่นอีก ไม่แม้แต่การได้รับบางสิ่งตอบแทน ไม่แม้แต่คำขอบคุณ นอกจากการได้ช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตอื่น เพราะรู้ซึ้งว่าสิ่งมีชีวิตอื่นทั้งหมดก็คือตัวของพวกเขาเองนั่นแหละ ในร่างที่ต่างไป หมายถึงพระเจ้า ช่วยคนอื่นก็เหมือนกับการช่วยตนเอง นี่คือสภาวะจิตของสิ่งมีชีวิตที่รู้แจ้ง หากใช้คำของทางพุทธเราก็คือการปล่อยวางที่แท้จริง เพราะเข้าใจแล้วถึงทุกสิ่งทุกอย่างทะลุปรุโปร่งจากผู้แปลค่ะ บทที่ สามสิบสาม ตอนที่สี่ ฉันขอเชื้อเชิญให้เธอนิยามสิ่งที่เธอเรียกว่าความสำเร็จเสียใหม่ เพื่อการตื่นขึ้นได้อย่างเต็มที่ นีน สุดยอดไปเลยครับ นั่นเป็นทัศนคติที่สุดยอดจริงๆ พระเจ้า เธอไม่เคยทำอะไรสักอย่างเพื่อความบันเทิง หรือเพื่อความสุขล้วนๆบ้างเลยหรือไง ผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจงจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่เธอทำสิ่งที่เธอรู้สึกว่ามันสนุกสำหรับเธอทุกครั้งเลยหรือไง นีน ไม่ครับ ไม่แน่นอน แต่สิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างการช่วยปลุกทั้งเผ่าพันธุ์ให้ตื่นขึ้นนี่ อาจไม่ได้จัดอยู่ในหมวดหมู่ของการทำสิ่งเรียบง่ายอันน่าพึงพอใจ แล้วรู้สึกว่าเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ผมหมายถึง ผมอาจจะต้องให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ในเรื่องการปลุกเผ่าพันธุ์นี้บ้าง จะให้ไม่สนใจถึงผลลัพธ์ของมันเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ ต่อไปเป็นความคิดเห็นของผู้แปลนะคะ เช่นการเล่นเกม หรือการอ่านนิยาย ดูหนัง ดูซีรีส์ หรือทำสิ่งที่ตนชอบแล้วรู้สึกว่าลืมเวลาไปเลย เป็นต้นจากผู้แปลค่ะ อีกอย่าง สำหรับผมแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ พระองค์ได้ส่งคำเชิญครั้งที่สามมาหาพวกเราที่นี่ ซึ่งผมก็โอบรับและยอมรับมันด้วยความรู้สึกที่ว่าผมต้องการให้มันประสบความสำเร็จอย่างน้อยที่สุดแม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี พระเจ้า หากเธอให้การใส่ใจเรื่องผลลัพธ์มากเกินไป หรือตั้งใจให้มันเป็นงานที่ต้องมุ่งเน้นให้เกิดผลลัพธ์ตามที่ต้องการแล้วล่ะก็ เธอก็กำลังจะทำให้ตัวเองต้องลำบากมากๆ ก่อนที่เธอจะได้เริ่มทำมันเสียอีก เพราะเธอจะระมัดระวังในทุกฝีก้าว ชั่งน้ำหนักในทุกคำพูดของตนเอง วิตกกังวลถึงขั้นรู้สึกกดดันว่าตัวเองจะบรรลุสิ่งที่ตนคาดหวังไว้ว่าจะได้รับจากภายในตนเองได้อย่างไรกัน รู้สึกว่าไม่ว่าอย่างไรตัวเองก็ดีไม่พอ เมื่อลงมือทำอะไรสักอย่างแล้วไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการก็รู้สึกหงุดหงิดใจ และเคร่งเครียดไปกับการต้องเตรียมแผนสำรอง แผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม เพื่อมารองรับ จากนั้นก็บุกตะลุยไปข้างหน้าอย่างไม่ลืมหูลืมตากับโครงการเพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยไม่สนใจหรือหลงลืมอย่างสิ้นเชิงถึงผลกระทบทางเมตาฟิสิกส์ในเรื่องของพลังงานอันไม่เบิกบานทุกชนิด พลังงานทุกชนิดที่ความสั่นสะเทือนต่ำกว่าความสุขที่ตนเองปลดปล่อยออกไปสู่ห้วงอวกาศ ต่อไปจากผู้แปลนะคะ ที่มันสามารถเดินทางต่อไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และส่งผลกระทบต่อทั้งจักรวาล ถ้ายังจำกันได้จากผู้แปลนะคะ นีน สวรรค์ ผมไม่เคยคิดถึงอะไรแบบนั้นเลย พระเจ้า ฉันรู้ นั่นแหละคือประเด็นที่ฉันพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา ก็เพื่อช่วยให้เธอเปลี่ยนวิธีที่เธอคิด เปลี่ยนมุมมองที่เธอมีต่อโลกทางกายภาพ ฉันขอเชื้อเชิญให้เธอนิยามสิ่งที่เธอเรียกว่าความสำเร็จเสียใหม่ เพื่อการตื่นขึ้นได้อย่างเต็มที่ บทที่ สามสิบสาม ตอนที่ ห้า การตื่นรู้มิใช่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เป็นการเปลี่ยนความคิดที่เธอมีต่อตัวเองต่างหากล่ะ นีน กำลังล้างหูรอรับฟังอยู่ครับ พระเจ้า ความสำเร็จของการตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ก็คือ การตระหนักว่าตนเองนั้นตื่นอยู่แล้ว แต่แค่ยังไม่รู้หรือยังไม่ยอมรับมันเท่านั้นเอง นีน แล้วเราก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นของการสนทนาอีกรอบ พระเจ้า เป็นเช่นนั้น เพราะนี่คือหนึ่งในสารที่สำคัญที่สุดที่ฉันสามารถเริ่มต้นและสิ้นสุดการติดต่อที่มีความหมายทั้งหมดนี้กับเธอได้ด้วยสารนี้ การตื่นรู้ ตื่นขึ้นมารู้ความจริง มิใช่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เป็นการเปลี่ยนความคิดที่เธอมีต่อตัวเองต่างหาก มันเกี่ยวข้องกับการที่เธอตระหนักได้ว่า ดังที่ฉันได้กล่าวกับเธอไปแล้วก่อนหน้านี้ สิ่งที่เธอเป็นอยู่ณปัจจุบันขณะนี้นั้น ครบถ้วนสมบูรณ์แบบอย่างสิ้นเชิงอยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงส่วนตัวของเธอ คือการที่เธอเพิ่มการเป็นบางอย่างเข้าไปให้กับตัวตนที่เธอเป็นอยู่แล้วในขณะนี้ ไม่ใช่การลบการเป็นบางอย่างออกไปจากตัวตนที่เธอเป็นอยู่ในขณะนี้ ต่อไปเป็นความคิดเห็นของผู้แปลนะคะ เราเป็นอะไรบางอย่างมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆขณะ ไม่เคยเป็นน้อยลง เช่น เป็นความใจดี เมตตากรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เข้าอกเข้าใจ เป็นความรัก หรือเป็นความโหดร้าย ไม่ใส่ใจ เมินเฉย ขี้อิจฉา อาฆาตพยาบาท หัวร้อน มองโลกในแง่ร้ายหรือดี อะไรแบบนั้นเป็นต้น จากผู้แปลนะคะ ความสำเร็จในชีวิตของเธอไม่ว่าจะเป็นในด้านใดก็ตาม ไม่ได้เกิดจากการสร้างสิ่งใดก็ตามที่เธอคิดว่าควรจะต้องสร้างให้สำเร็จให้ได้ในการเดินทางของเธอ แต่มันเกิดจากความรัก ความปลื้มปิติ ความสนุกสนานรื่นเริงและความสุขในการได้มีประสบการณ์ถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอ และในการช่วยให้ผู้อื่นที่ผ่านเข้ามาในเส้นทางชีวิตของเธอ ได้มีประสบการณ์ถึงตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา เฉกเช่นเดียวกันกับเธอไปตลอดทาง แค่เรื่องนี้เพียงเรื่องเดียวก็สามารถสร้างสิ่งที่เธอคิดว่าควรจะต้องสร้างที่เหลือในชีวิตของเธอได้ทั้งหมด บทที่ สามสิบสาม ตอนที่ หก การงานทั้งหมดบนโลกใบนี้จริงๆแล้วก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นีน พระองค์กำลังบอกว่าจุดสำคัญคือการเดินทางไม่ใช่จุดหมายปลายทาง นี่มันเรื่องเดิมๆ ไม่เห็นจะมีอะไรใหม่เลยครับ พระเจ้า วาทกรรมทั้งหมดนี้ไม่ใช่อะไรอื่นนอกจากการเตือนความจำก็เท่านั้น เป็นการเตือนความจำครั้งใหญ่ ทุกสิ่งที่นี่เธอเคยได้ยินมาก่อน รู้มาก่อน แม้กระทั่งเคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วทั้งนั้น จุดประสงค์ของการสนทนาทั้งหมดของเราก็เหมือนกันทุกครั้งนั่นแหละ มันก็เป็นเช่นนั้นมาโดยตลอด นั่นคือเพื่อเปลี่ยนเธอให้เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองนั้นรู้ทุกอย่างดีอยู่แล้ว เพียงแค่ไม่ยอมรับมันเท่านั้นเอง ต่อไปเป็นความคิดเห็นของผู้แปลนะคะ ตัวเองรู้ทุกอย่างดีอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองรู้ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าไม่รู้จากผู้แปลค่ะ นั่นคือเหตุผลที่ทุกสิ่งที่เธอเคยได้ยินจากฉัน ทุกบันทึกที่เกิดจากการสนทนาใดๆของเราที่เธอเคยฟัง เธอก็มักจะรู้สึกราวกับว่านั่นเป็นสิ่งที่เธอรู้อยู่แล้ว นี่รวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการขั้นสูงจากมิติอื่นที่เราคุยกันที่นี่ เธอก็รู้และเข้าใจดีอยู่แล้วว่ามีสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอยู่รอบๆตัวเธอมาตั้งแต่เธอยังเป็นเด็กแล้ว สำหรับเธอแล้วทั้งหมดนี้ไม่มีอะไรใหม่เลย นีน พระองค์พูดถูก ผมรู้สึกไม่ตื่นตระหนกเลยสักนิดกับเรื่องนี้ ที่รู้ว่ามีพวกเขาอยู่รอบๆ เพราะผมรู้ดีว่าพวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาทำร้ายเรา หากพวกเขาต้องการทำร้ายพวกเราจริงๆแล้วล่ะก็ มีเป็นพันๆวิธีเลยที่พวกเขาสามารถทำได้ตลอดระยะเวลาหลายพันปีที่ผ่านมา พระเจ้าถูกแล้ว นีน ดังนั้นพระองค์จึงกำลังบอกผมว่าพวกเขาไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทที่มุ่งเน้นไปที่เป้าหมาย กำหนดเป้าหมายให้กับทุกอย่างที่ทำและต้องทำมันให้สำเร็จตามเป้า ซึ่งความสำเร็จสำหรับพวกเขาแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสร้างผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจงให้เกิดขึ้นแต่อย่างใด พระเจ้าถูกแล้ว พวกเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตประเภทนั้น สวส เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทที่มุ่งเน้นไปที่การแสดงออก สิ่งเดียวที่พวกเขาปรารถนาก็คือการได้แสดงออกและมีประสบการณ์ถึงตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาเอง ว่าแท้จริงแล้วพวกเขาคือใคร และวิธีหนึ่งในการที่จะทำแบบนั้นได้ก็คือ การนำเสนอและการส่งมอบความรักและคำแนะนำคำสอน ให้ความเมตตากรุณาและความช่วยเหลือกับสรรพชีวิตที่มีจิตสำนึกทั้งมวลที่กำลังอยู่ในกระบวนการวิวัฒนาการส่วนตัวของตัวเอง ต่อไปเป็นความคิดเห็นของผู้แปลนะคะ กระบวนการเพื่อการจดจำทั้งหมดให้ได้อีกครั้ง หรือการกลับไปหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า หรือสิ่งอันเป็นทั้งหมดนั้นอีกครั้งจากผู้แปลค่ะ พวกเธอเองก็กำลังทำสิ่งเดียวกันนั้นอยู่บนโลกใบนี้ นีน พวกเราเนี่ยนะครับทำแบบนั้น พระเจ้า ลองคิดดูนะ จริงๆแล้วทั้งหมดที่พวกเธอกำลังทำอยู่บนโลกใบนี้ก็คือ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อแสดงออกและมีประสบการณ์ว่าพวกเธอคือใคร พวกเธอกำลังช่วยเหลือกันในการแก้ไขปัญหา ช่วยเหลือกันในการสร้างวิถีชีวิตที่ดีกว่า ช่วยเหลือกันให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น ช่วยเหลือกันให้รู้สึกดีขึ้น ช่วยเหลือกันให้มีความรู้มากขึ้น ช่วยเหลือกันให้ชีวิตพบแต่ความสุข เสียงหัวเราะ ช่วงเวลาดีๆ ช่วยเหลือกันให้ได้ประสบ หรือได้รับบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลา พวกเธอเรียกกิจกรรมทางโลกทั้งหมดของพวกเธอว่าการงานหรืออาชีพ แต่ทั้งหมดที่พวกเธอกำลังทำอยู่จริงๆแล้วก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ผลลัพธ์ในทั้งสองกรณี ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของสวส และกิจกรรมของมนุษย์นั้นก็เหมือนกันนั่นแหละ มันคือการแลกเปลี่ยนทางพลังงาน มันคือการที่พลังงานรูปแบบหนึ่ง เปลี่ยนไปเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเอง บทที่ สามสิบสาม ตอนที่ เจ็ด กุญแจสำคัญในการมุ่งสู่ความเป็นอภิมนุษย์ นีน ทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับวิธีในการแลกเปลี่ยนทางพลังงาน กิจกรรม ว่าเราต้องช่วยกันปลุกเผ่าพันธุ์ของเราให้ตื่นขึ้น ไปจนถึงจุดไหน หากเราต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของทั้งเผ่าพันธุ์ให้ดีขึ้นกว่าเดิม พระเจ้าถูกเผง และกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุใด เพราะเมื่อเธอเข้าใจแล้วว่ากิจกรรมต่างๆที่เป็นการแลกเปลี่ยนทางพลังงานเหล่านั้นเกิดขึ้นเพราะเหตุใด เธอก็จะเข้าใจวิธีทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางพลังงาน กิจกรรมหรือการกระทำทั้งหมดบนโลก โดยที่ไม่มีวันต้องใช้ความรุนแรงอีกเลย ต่อไปเป็นความคิดเห็นของผู้แปลนะคะ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นเพราะต้องการแก้ปัญหาบางอย่างของผู้คน หรือสร้างความสุข เสียงหัวเราะ สภาพแวดล้อมที่ดี หรือสร้างวิถีชีวิตที่ดีกว่าอื่นๆ เป็นต้นจากผู้แปลนะคะ จากนั้นวิถีชีวิตในชุมชนของพวกเธอก็จะเปลี่ยนไป เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างโลกให้เป็นดั่งสวรรค์ นีน ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นครับ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางพลังงานครับ พระเจ้า ความรักไง การก่อตัวของพลังงานไปจนถึงจุดที่เป็นความรู้สึกที่เธอให้นิยามในภาษาของเธอว่า ความรัก ได้ดึงดูดอนุภาคพลังงานทั้งหลายเข้าหากัน ก่อให้เกิดการผสมผสานและการแลกเปลี่ยนทางพลังงาน นีน ผมได้เคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่า มนุษยชาติอยู่ห่างแค่เพียงการตัดสินใจเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้การมาเกิดเป็นมนุษย์กลายเป็นการแสดงออกของชีวิตที่ประสบความสำเร็จและสนุกสนานเบิกบานที่สุดในจักรวาล ต่อไปเป็นความคิดเห็นของผู้แปลนะคะ ผมขอให้นิยามมนุษย์ที่มีวิถีชีวิตแบบนี้ว่าอภิมนุษย์ละกันนะครับ จากผู้แปลค่ะ ผมบอกไว้ว่าเราต้องตัดสินใจที่จะเปิดใจให้กว้างด้วยความจริงใจอย่างแท้จริง อย่าตีกรอบตัวเองในการสอดแสวงหาความรู้ใหม่ๆ อย่าตีกรอบตัวเองด้วยความคิดที่ว่าเรารู้แล้ว ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว แค่นี้ดีพอแล้ว หรือความคิดอะไรก็ตามที่เป็นการจำกัดตัวเอง จากนั้นจงเปิดใจ ชื่นชมยินดี และยอมรับอย่างเปิดเผย ถึงความจริงของตัวตนที่แท้จริงของเรา ผมเห็นว่าตอนนี้เราสามารถเริ่มก้าวแรกในการมุ่งสู่ความเป็นอภิมนุษย์ได้ด้วยการหลักการอันเรียบง่ายนี้ จงขจัดความรุนแรงและจงจดจำความรักให้ได้ พระเจ้า ใช่แล้ว กุญแจสำคัญที่เป็นวิธีที่เร็วที่สุดและทรงพลังที่สุดในการทำความตามหลักการนี้ให้สำเร็จได้ก็คือ จงปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากการถูกกักขังด้วยความคิดที่เกี่ยวกับการแบ่งแยก เธอต้องทำลายกรอบความคิดนี้ให้จงได้ เพราะเธอไม่ได้แยกขาดจากสิ่งใดเลย ไม่ได้แยกขาดจากกันและกัน ไม่ได้แยกขาดจากรูปธรรมชีวิตใดๆ สรรพชีวิตทั้งมวลในจักรวาลไม่ได้แยกขาดจากพระเจ้า ด้วยเหตุนั้นจึงสรุปได้ว่า จงขจัดความรุนแรงและจงจดจำความรักให้ได้ด้วยการปลดปล่อย การหลุดพ้นไปจากความคิดทั้งมวลที่เกี่ยวกับการแบ่งแยก นีน ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกี่ยวกับแนวคิดเรื่องการแบ่งแยกที่ว่านี้ใช่ไหมครับ พระเจ้า ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกี่ยวกับแนวคิดเรื่องการแบ่งแยกนี้แหละ ต่อไปเป็นความคิดเห็นของผู้แปลนะคะ ปัญหาทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นปัญหาในการใช้ชีวิต ปัญหาเรื่องการก้าวไปบนกระบวนการวิวัฒนาการ หรือการเติบโตส่วนตัว ปัญหาเรื่องชีวิตและความตายหรืออื่นๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดมาจากแนวคิดเรื่องการแบ่งแยกที่ว่านี้ เป็นความคิดเห็นของผู้แปลนะคะ ก็จบบทที่ สามสิบสาม นะคะ ขอขอบคุณเพจของคุณอุดมเกียรติมาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ